สวัสดีครับ มาครับทุกคน ที่เก่าเวลาเดิม ปั๊มเดิม วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ขอโทษเด้อ กินด้วยพูดด้วย ไม่ว่ากันนะ มันจะมืดหน่อย เพราะรถไม่มีไฟครับทุกคน อย่าว่ากันนะครับ ดูความมืด ก่อนนอนเรามาคุยกัน ถามทุกคนได้อะไรกินข้าวกันเนาะ ครับ อุ้ย มีใครเข้ามายังเนาะ ยำครับทุกคน ยำ เดี๋ยวมากินยำ ไหนเนาะ โอ้ สองคนแล้วครับ เอามาแล้ว อ่ะ ใครครับเนาะ ทักทายได้ครับ ก่อนนอน พูดคุยกัน กินกัน ได้อะไรกินข้าว ทานข้าวกันครับทุกคน กินยำกันเนาะ กินยำครับ กินเวลามืดนะครับ ยังแซ่บ ซื้อยำจากขอนแก่นมา เฮ้ย พกใส่ที่นอนเด้อ เปรี้ยวอะทุกคน แต่แซ่บ เดี๋ยวกลับไปจะบอกบริษัทติดไฟนะครับทุกคน อันนี้มีไฟ มันแจ้งซ่อมมาทุกคน มันจะติดเลยไม่ได้ ต้องแจ้งหัวหน้างาน ต้องแจ้งผู้จัดการ ต้องขอลายเซ็น ขอมาเสนอราคาติดไฟ ผมทำเองไม่ได้ครับ ทำเองได้ไหม ได้ แต่ต้องเสียตังค์เอง แต่เรายังไม่รวยขนาดนั้น ถ้ารวยเราก็ไม่นั่งมาจอดรถกินนอนบนรถหรอกครับ แม่นบ่ นอนอยู่ห้องสบาย ที่บ้านสบาย ก็อยากรวยอยู่ แต่มันไม่รวย กินนอนบนรถเนี่ย คนขับรถเท่านั้นที่จะเข้าใจนะทุกคน พี่น้อง คนขับรถจริงๆ จะรู้เลยว่าเป็นยังไง คนมอง โอ้ย สบาย เอาละ บ่แม่นจั่งซั้น งานก็หนัก ของก็ต้องยก ทนอยู่กับความมืดไปก่อน เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพฯ เดี๋ยวจะทำไฟใหม่ครับทุกคน ติดนี่เลย มันสว่างเหมือนไฟถนนเลย แต่ก็แจ้งหัวหน้าไปแล้วแหละว่าเราไฟเสีย ตอนนี้มากินยำก่อน กินยำ คุยกับพี่ๆทุกคน นอนอยู่ขอนแก่น 3 คืนทุกคน นี่คืนที่ 2 แล้ว วันนี้คืนหนึ่ง เสร็จเดี๋ยวลงใต้ครับเนี่ย อยู่ใต้อยู่ประมาณ 2 อาทิตย์หนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะ ใต้เนี่ย อาจจะลงพัทลุงหรือตรัง กระบี่เงี้ย ก็ไปหมดครับโซนใต้ ฝากพี่น้องชาวใต้เลยนะ FC ชาวใต้ มีไหมเนาะ แต่ไม่ได้ข้ามเกาะข้ามทะเลนะ อยู่บนฝั่ง เขาจะมีคนมารับของก็เอาไปส่งข้ามเกาะไป เราแค่ไปรอลูกค้าคนรับงานไปข้ามฝั่ง มันดีตรงไหนไหม ดีตรงเราได้เที่ยว ได้เห็นพื้นบ้านแต่ละหมู่บ้าน ประเพณีแต่ละประเพณีจะไม่เหมือนกันแต่ละจังหวัด จริงไหมน้อง ผมไม่ได้ไลฟ์สดขายของนะครับ ผมไม่มีอะไรขาย ไม่มีสินค้าขาย ยังไม่มีอะไรกับเขาขายเลย ถ้าใครจ้างโปรโมทสินค้าได้นะครับ โปรโมทให้ได้ ติดต่อมาได้เลย ใครจะโปรโมทร้านสินค้า เนี่ย ยังซื้อยำมาแล้วก็อร่อยครับเนี่ย อร่อยอยู่ ใช้ได้ กับข้าวโหตามหมู่บ้านเนาะ แจร้านภัตตาคาร เหมือนเดิมนะครับ 10 นาที นอนฝันดี ขอบคุณแปดคนดู แต่ยังไม่มีความคิดเห็นมาเลยอ่ะ แต่จะมาภาษาอังกฤษเด้อ อ่านไม่ออก แซ่บ ยำก่อน ยำหมูยอ มืด อะไรก็หกหมด แต่ไปนอน ที่กินที่นอนที่เดียวกัน แต่ซื้อมาก็กินไม่ได้เนี่ย ไม่มีมีด ลำบากทุกคนนะ เอาไงดีเนี่ย จะกินแล้วไม่กินเนี่ย แอปเปิ้ลเนี่ย กินไม่ได้ ยังไม่มีมีด ไม่รู้ทำยังไง เอาช้อนเฉาะเหรอ แบบนี้เหรอ ใครอยากมานั่งรถด้วยก็บอกเด้อ ว่างนะครับ มานั่งรถเล่น ไม่คิดอะไร ไม่เสียตังค์ นั่งรถเที่ยว แต่ต้องทำใจนะครับ ไปทุกจังหวัด บอกไว้ก่อน ประเทศไทยนี่ไปหมด ทุกจังหวัดเลย วันนี้ก็ไปลุยป่ามาเหมือนกัน อยู่ขอนแก่น อำเภอโนนสะอาดมั้ง เขตติดต่ออำเภอฝั่งโน้นอ่ะ โอ้ย เผ็ดพอสมควรเลย กินส้ม ขอบคุณครับ กดไลค์ให้ครับ มา กินส้มด้วยกัน ส้มจี๊ด ส้มจี๊ด โอ้ยทุกคนเลยเผ็ด รกมากเลยครับที่นอนเลยรกมากจริงๆพูดไม่อายเลยเนี่ยรกมาก ทุกคนกินข้าวกันยังเนี่ย เดี๋ยว รับจ้างรีวิวสินค้าให้นะทุกคน จ้างมาพูดได้หมด แต่ไม่รับเว็บพนันเด้อไม่เอา ผมไปก่อน เพื่อพี่น้องจะได้จ้างนะหารายได้เสริม ไม่แพงครับตัวไม่แพง พี่น้อง ผมอยากได้เสื้อช่องผมเนี่ย มีใครตัดให้ผมได้ไหม เดี๋ยวผมจะตัดแจกทุกคนเลย ถ้าไม่แพงนะ ติดต่อเลยเด้อผมจะได้เสื้อ ของเท่งชาแนลครับทุกคน ออกแบบให้ผมด้วย มีใครยินดี ไหมครับ อยากได้เสื้อ ผมแจกฟรีครับ10ตัวแรกแจกฟรี เอา20ตัวก็ได้อ่ะแจกฟรี แจกทุกคนเลย แต่ต้องออกแบบให้ผมนะผมออกแบบไม่เป็น ไอ้พูดจริงพูดจริง เพราะผมตั้งใจว่า คนติดตามผมถึง 1,000 ผมจะทำเสื้อแจกนั่นถึงแล้วครับ เจ้าแขนยาวแขนสั้นก็แล้วแต่แต่ว่าเอาแขนสั้น10ตัวแขนยาว10ตัว แจกฟรี แจก FC แล้วแจกคนที่อยู่ใน นี้นะในช่องนะแล้วคอมเมนต์มา ส่งไปให้ฟรีด้วย ทุกอย่างเลย แต่ต้องออกแบบเสื้อผมก่อน เอาก่อนสงกรานต์ก็ได้ครับทุกคน เอาตามให้ทุกคนพักผ่อนแล้วกันวันนี้ผมขอตัวนอนก่อนครับ พรุ่งนี้ลุยงานต่อ อีกยาวไกล พรุ่งนี้เริ่มมาไลฟ์สดกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบายฝันดีครับรวยเฮงๆ เอา